สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ผมเชื่อว่าหลายคนในวัยทำงานอย่างเรากำลังมองหาสิ่งที่จะเติมเต็มชีวิต มองหาพลังงานที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามทุกความท้าทาย และวันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจพลังจิต พลังงานที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณทุกคนครับ คุณเคยไหมที่รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกแวบหนึ่ง หรือการรับรู้ถึงบรรยากาศบางอย่างที่แตกต่างออกไป นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการสัมผัสพลังงาน ในซีรีส์นี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ของการฝึกฝนพลังจิต โดยมีหัวใจหลักคือการฝึกการสัมผัสพลังงาน ผ่านเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา 10 ฉากที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งการรับรู้ที่เหนือกว่าที่คุณเคยรู้จัก เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะหลังจากนี้โลกของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในฐานะนักจิตวิทยาพลังจิต ผมได้พบว่ากุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพเหล่านี้ คือการทำความเข้าใจกับจักระ ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังงานในร่างกายของเรา พลังงานเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งลึกลับอะไร แต่มันคือพลังงานแห่งชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ภายในตัวเราทุกคน เช่นเดียวกับสายน้ำที่ไหลผ่านฐานหิน การสัมผัสพลังงานจึงไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเสียทีเดียว แต่มันคือการที่เราเปิดประสาทสัมผัสของเราให้ละเอียดอ่อนมากพอที่จะรับรู้ถึงคลื่นพลังงานเหล่านี้ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องของคนที่มีเซนส์เท่านั้น แต่ความจริงแล้วทุกคนสามารถฝึกฝนได้ครับ การฝึกสัมผัสพลังงานในเบื้องต้นนั้น ไม่ได้ต้องการความสามารถพิเศษใด ๆ เพียงแค่ต้องการความตั้งใจ ความสงบ และการเปิดใจที่จะเรียนรู้ ลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สัมผัสถึงลมหายใจที่เคลื่อนไหวเข้าออก ปล่อยวางทุกความคิด กังวล และโฟกัสไปที่ลมหายใจของคุณ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงพลังงานภายในของคุณ การฝึกแรกที่ผมจะแนะนำคือการสัมผัสพลังงานจากวัตถุ ไม่เชื่อใช่ไหมครับ ลองหยิบก้อนหินมาสักก้อนหนึ่ง จะเป็นหินอะไรก็ได้ที่รู้สึกสบายมือ ลองวางหินก้อนนั้นไว้บนฝ่ามือของคุณ สัมผัสถึงน้ำหนักของมัน ความเย็นหรือความร้อนที่แผ่ออกมา ตอนแรกคุณอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ แต่ขอให้คุณอดทนครับ หลับตาลงช้าๆ และจดจ่อความสนใจไปที่หินก้อนนั้น จินตนาการว่ามีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ไหลเวียนอยู่ในหิน ลองนึกภาพว่าพลังงานนั้นค่อยๆแผ่ซ่านออกมาจากหิน และสัมผัสกับฝ่ามือของคุณ คุณอาจจะรู้สึกถึงความอุ่นขึ้น ความสั่นสะเทือน หรือแม้แต่ความรู้สึกซ่าๆเล็กน้อย นั่นแหละครับ คือสัญญาณแรกของการสัมผัสพลังงาน อย่าเพิ่งตัดสินว่ามันคืออะไร ขอแค่รับรู้ถึงความรู้สึกนั้น และปล่อยให้มันดำเนินไป เมื่อคุณเริ่มสัมผัสพลังงานจากวัตถุได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการสัมผัสพลังงานจากธรรมชาติ ลองออกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ ต้นไม้ใหญ่ หรือริมน้ำ ลองนั่งลงอย่างสงบ หายใจเข้าลึกๆ และสัมผัสถึงลมที่พัดผ่าน ผิวสัมผัสของพื้นดิน หรือแม้แต่เสียงของนกที่ร้องเพลง ลองจินตนาการว่าพลังงานจากธรรมชาติเหล่านี้กำลังไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของคุณ คุณอาจจะรู้สึกถึงความสดชื่น ความเย็นสบาย หรือความรู้สึกสงบที่แผ่ซ่านเข้ามา นั่นคือพลังงานจากธรรมชาติที่กำลังเติมเต็มคุณครับ การฝึกนี้จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับโลกภายนอกในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น และทำให้คุณตระหนักว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศพลังงานที่ยิ่งใหญ่ การสัมผัสพลังงานธรรมชาติยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวัยทำงานอย่างเรา เมื่อคุณเริ่มคุ้นเคยกับการสัมผัสพลังงานจากภายนอกแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมาสำรวจพลังงานภายในตัวคุณครับ ลองนั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน หลับตาลง และโฟกัสไปที่ลมหายใจของคุณอีกครั้ง คราวนี้ลองจินตนาการว่าพลังงานที่บริสุทธิ์กำลังไหลเวียนอยู่ในทุกส่วนของร่างกายคุณ เริ่มจากปลายนิ้วเท้า ขึ้นมาที่ขา ลำตัว แขน และศีรษะ สัมผัสถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วน คุณอาจจะรู้สึกถึงความอุ่น ความเย็น ความรู้สึกซ่าๆ หรือแม้แต่ความรู้สึกเต้นตุบๆ นั่นคือพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ภายในตัวคุณเอง ลองนำฝ่ามือทั้งสองข้างมาประกบกันช้าๆ โดยเว้นระยะห่างเล็กน้อย สัมผัสถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากฝ่ามือของคุณเอง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดกัน หรือรู้สึกถึงความหนืดที่มองไม่เห็น นี่คือพลังงานชีวภาพของคุณที่กำลังทำงานอยู่ เมื่อเราพูดถึงพลังงานภายใน เราไม่สามารถละเลยเรื่องของจักระได้ครับ จักระคือศูนย์รวมพลังงานที่สำคัญในร่างกายของเรา มีทั้งหมด 7 จุดหลักที่เรียงตามแนวกระดูกสันหลัง แต่ละจักระมีหน้าที่และพลังงานที่แตกต่างกัน การทำความเข้าใจและเปิดจักระเหล่านี้ จะช่วยให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างสมดุล ซึ่งการฝึกฝนเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ มันต้องใช้เวลา ความอดทนและความสม่ำเสมอ เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อ การฝึกฝนพลังจิตก็ต้องการการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เมื่อคุณเริ่มสัมผัสพลังงานได้อย่างชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเอง คุณจะรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวามากขึ้น ความคิดของคุณจะปลอดโปร่งขึ้น คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งรอบตัวคุณในแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณจะเริ่มอ่านพลังงานของคนรอบข้าง ได้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของพวกเขาได้ชัดเจนขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้พลังจิต เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์และการสื่อสารของคุณ หลายคนอาจจะสงสัยว่า พลังจิตสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เมื่อคุณสามารถสัมผัสพลังงานได้แล้ว คุณจะสามารถนำพลังงานเหล่านี้มาปรับใช้เพื่อเป้าหมายต่างๆในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสมาธิในการทำงาน การลดความเครียดและความวิตกกังวล การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย หรือแม้แต่การดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ จินตนาการดูสิครับว่า หากคุณสามารถควบคุมพลังงานภายในตัวคุณได้อย่างอิสระ คุณจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้มากมายเพียงใด การฝึกพลังจิตยังช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ทำให้คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางคุณจากการไปถึงเป้าหมาย มันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ การเดินทางของการฝึกพลังจิตและการสัมผัสพลังงาน เป็นเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ มันคือการสำรวจและทำความเข้าใจตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งค้นพบมิติใหม่ๆของตัวคุณเองมากขึ้นเท่านั้น คุณจะพบว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้เชื่อมโยงกันด้วยพลังงาน และคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานอันยิ่งใหญ่นั้น การตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสงบสุขภายใน ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และความรู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริง คุณจะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียว กับทุกสรรพสิ่งรอบตัว คุณจะมองเห็นความงดงามในทุกสิ่ง และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างสงบและมีสติ นี่คือจุดสูงสุดของการสัมผัสพลังงาน คือการที่เรากลับมาเชื่อมโยงกับแก่นแท้ของตัวเราเอง และค้นพบความสมบูรณ์ที่แท้จริง ผมหวังว่าเรื่องราวและวิธีการฝึกฝนที่ผมได้แบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มออกเดินทางสำรวจพลังงานภายในตัวคุณเองนะครับ อย่ารอช้า พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังรอคุณอยู่ภายในตัวคุณเอง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ และปลดล็อกศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของคุณไปด้วยกันนะครับหากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร หรือมีประสบการณ์การสัมผัสพลังงานแบบไหนบ้าง ผมอยากจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ ที่จะมาปลุกพลังงานในตัวคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ